ดีค่ะพี่น้องสวัสดีนำดอกเห็ดดอกเดียวเห็ดปวกดินเพียงเด้อค่ะเด้อตอนนี้ตีสี่ยี่สิบเจ็ดสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ มาแต่ดึก
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมตะเสาเลยครับพี่น้องมื้อนี้
ตีสี่ครึ่งแล้ว
อาจสิมืดแหน่จักหน่อยครับ
แจ้ง ตูมเห็ดไข่เขียว
ทุ่มน้อยอยู่ครับพี่น้อง
ดอกเดียว
เห็ดปวกครับพี่น้องเห็ดปวกจิกนี่แหละ
อืม อืม ตาบหน่อย
เห็ดปวกตาบครับ
ขามันขนขน ดีเพราะว่าขาขนเห็ดปวกตาบ
ดอกน้อยครับพี่น้อง
ปวกตาบหน่อย ค่ะ
เห็ดไข่ครับพี่น้องไข่เขียว
เอียงดวงเบิ่งค่ะพี่น้องว่า
เห็ดปวกอีกดอกครับ
สิมานเห็ดปวกไฟคือเข้าเจ้าบ่โอ้ยอันนี้เห็ดปวกดอกเดียวขายาวค่ะ อาเห็ดปวกตาบไง
เห็ดปวกตาบครับ
ดูดิ
ดอกตูมด้วยนี่พี่น้อง
อืม ปาด
ใหญ่เลยนี่ครับมึงขาลวด อวบเลยหมกใหญ่เลยครับ
ไว้น้อมีดงมหามีดอยู่ โอ้ ปาด ขา เฮ้ย ขอจังสี่จัก สิบดอกเด้ ปาดสะอื่นสะอ่อน
พี่น้องเอ้ยอวบขาบักใหญ่เลย
อืม ตูมเพิ่มมาอีกหน่อยนึง
อ่านี่อีกดอกหนึ่งครับอยู่ใกล้ๆกันครับพี่น้อง มึง มึงขาโลด้
โอ ย ปาด
อืม ใหญ่ครับ ปลูกตาบใหญ่
เออ อ่ะ
เห็ดไข่ครับ
เอานี่ค่ะ
ไข่เขียวครับ อ้าวดอกนึง
อืม
ลอยเก็บมาบ้าง
เขียว ดอกตูม อืม
ไข่เขียวครับพี่น้อง ไข่เขียวอีกดอกครับพี่น้อง
ดอกตูมใหญ่ๆ ดอกตูม
ตุ่มๆงามๆครับเห็ดไข่เขียว มืดแน่เด้อพี่น้อง แฟลชเปิดบ่ได้ครับ เห็ดปวกครับปวกจิก งามเด้อนี่พี่น้อง
ดอกดอกเดียว
อ๋อ
สามดอกอุ้ย
ง่วงง่วงงามคู
เปิด เปิดไพ่เนี่ย
อ๋อ
พี่น้องบ่เห็นหงเออนั่น
อืม เอาเก็บ
งามคูงามขี่ สามดอก แล้วค่ะพี่น้อง ถ่ายระยะใกล้แน่เพราะว่าชาร์จแบต เก็บปัว ดอกเดียว
ดอกงามงามพี่น้อง
งาม
มาห่างๆครับห่างแห้ง
นี่เห็ดผึ่ง นี่อย่างไรเนี่ย
เพิ่งยังบ่แล้ว
โอ้เห็ดผึ่งไข่ๆเห็ดผึ่งข้าม ออกข้ามข้ามใบแล้วออกข้าม
อืม
ไข่เขียวสองดอก
ไข่เขียวครับ
แกงออกมาแล้วไม่ค่อยได้ทายเห็ดส่วนมากก็เก็บเห็ดข้าวแป้งเห็ดอันนี้ พี่น้อง โอ้ขา
ส่งครับอีกดอกหนึ่ง สภาพก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
โอ้ย
เอา
แกงออกมาเห็ดกลายเป็นสีแดง
เห็ดแดงครับ
นี่แหละแกงเสียบ
แม่น เห็ดหยังเนาะโอ้เห็ดนาเหลี่ยนาเหลี่ยครับพี่น้องนาเหลี่ย อืม สิบ่บือหวาดอกพี่น้องเห็ดมื้อนี้
เป็นเห็ดแดง โอ้นั่นเห็ดตะโหลมันเปื่อยแล้วตัวนั้น
โอ้โหเห็ดตูมเห็ดแดงครับ ฝนตกลงมาเห็ดเริ่มเปื่อยหมดแล้วพี่น้อง
พวกตาบดอกนึง เห็ดเริ่มห่างบ่ได้ก็คือกัน
อ๋อ
ก็ได้เล่มไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ตาบน้อยคอยในเถาะ
อะ
ดิ่งเนี่ย มันหักใหม่ โอ้ยติดติดติด
มาที่ละลงมาหาเห็ดซอยที่ละ ไปไป
ปลาลิงด้วยค่ะ
เร็วมาเร็ว มามา โอ้ยเต็มป่าเลย
กินหน่วยบักพอกโอ้ ก็หน่วยไผ่ หมู่สอง
สอง สองดอกครับพี่น้อง โอ้ย ฝืดแห้งพี่น้องมื้อนี้ฝืด อืดสุดๆเลย
งา
หาหาเห็ดมื้อนี้
ไก่แห้ง
ยากครับหายาก
เห็ดกอแดง โอ้ยจังสีแซ่บแซ่บ อ่ะเห็ดไข่เขียว
เอา ตุ่มงามครับ
โอ้ยนี่นางงาม
ก็บ่ก็บ่ทันได้ลกออกมาเนาะ
งามไปก่อนเฮ้ยได้ยินเสียงผู้ใดล่ะ
แม่อะ
ฮะ ผู้ใดล่ะ
ไผ
ขนาดกลางป่าเขาลำเนาไผ่
สวัสดีครับ
มาลอยจอบ
นะ
กานิกาชาแนล
ลอยลอยมาเรื่อยๆ
เอ้ย
เอามาตืมเอามาตืม
เนาะ เอ
นี่ไปหาไปตืม
น่ะ
อย่างหมานตีเนาะ
เต็มตาแล้ว
อืมป้าเฮาไปหาป่นปลาทูกินอยู่เฮือนพุ่น
เออ
เขาหมานอยู่พ่อหมูใหญ่อยู่
ให้แน่แต่คนหมานแหล้ว
เออ กนิกาหมานอยู่ครับพี่น้องหมานอยู่
พ่อเฮ็ดปวกขาวปวกหลังดำ
อืม
เฮ้บอกไปตาลุ่นเนาะ
เฮ้
ตาปวกแดง
เ
เบ้าข้างไหลแป้ง
เอากับพ่ออีหลีเนาะ
ดี๋ยวตั้ม เดี๋ยวโอ้
พ่อก็ปวกเลยมือนี้
โหยปลวกเอ้ยปลวก
เมื่อวาน
หมานครับมื้อนี้กนิกาหมานครับมื้อนี้
แล้วเมื่อวานปวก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 กับพ่อพ่อเมื่อวานนี่
รอติดตามได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ
เดี๋ยว
พอ
โจมต่อออก อืม อืม
บ่แม่นต่อได้ขอนไม้งาต้นไม้เป็นต้นคักนี่นี่
ค้อนใหม่ พี่
พุ่น
โอ้ยเกือบเจ็บเอว
จังไดจังว่าต่อ ต้นไม้คักๆว่านี่พี่น้อง
มา
เอาดอกได้ก่อน
เอาแดงก่อน
เอาแดงก่อนพะนะพี่น้อง แดงก่อนจังมาเขียวมันนี่ เขียวกับดอก
โอ้ย
อิ๊ว
ตุ่ม เอาไป
พุ่น
อีกตุ่มหนึ่ง
ฝืดครับ
อืม
ก็ธรรมดาล่ะพี่น้องหมานมาหลายมือแล้ว
อายายอายายโอ้อะไร
มื้อนี้ก็ได้พ่อปนอยู่ นั่นเครื่องตาอยู่ครับ อ๋อเห็ดแดงครับ ฮะ ก่อนออกไปหารถ
ตัวแดง
อ่า คือว่าล่ะพี่น้องมื้อนี้
อืม
เห็ดไว้
ผู้ใด
อ่าโอเคอยู่ได้
คนหมานกะหมานคนบ่หมานกะได้พอแกง
แม่น ได้ป่นได้แกงอยู่ครับก็ถือว่า
ว่าได้
โอเค ปะ
พอแล้วค่ะพี่น้องได้เท่านี้แหละ กะหมานอยู่กะตาใหญ่ เกินพอได้กินได้อยากคุณแหละ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยครับผมลากันไหมครับ
ลากันไหม
โอ้
โอ้ ปุ่นวิเลกอยู่ข้างหลังคล้ายๆจ้อมปลวกคล้ายๆพญานาค
พอกันไหมคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ปุ่น คล้ายๆพญานาคเลย
พาพี่น้องไปเบิ่งนี่ผมเห็นว่างหันเป็นพญานาคไหมนี่นี่นี่
พญานาคตัว
เห็นบ่ คือบ่
เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล
คือบ่มึงมึงไกลๆคือ นี่อันอันนี้เป็นแบบอัน หัวหัวแหลมๆขึ้นแล้วเป็นโตโตโคตรมากสินะต้องมึงไกลๆนี่นี่
ตรงมือใกล้ๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นั่น ในการรับชมนั่นเห็นว่าเริ่มเริ่มเริ่มเป็นรูปธรรมขึ้นแล้ว อืม
รูปธรรมหน้าประธรรม
อืม
พ่อเฮ็ดไข่เขียวเลยนะ
เอา รุ่นกันเอาไก่แล้วพี่น้องเอารุ่นเบิ่ง
ไก่มือใดมือนี่พ่วมแต่วันที่เท่าไหร่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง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 
จำวันเดือนปีก็บ่ได้
เอาแคปเอาเด้อพี่น้องเด้อแคปเอา
โอ้ยแคบแล้วก็สูงนี่นี่นี่อยู่เบิ่งนี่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 เห็นบ่มาเบิ่งไกลๆเบิ่งเลขอ่ะ
ต้องมึงไกลๆมึงมุมกว้างอ่ะไปแล้วครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องพามาประเทศนอก มาเก็บเห็ดคอนเทเลนค่ะ มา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  เห็ดมัน
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมสวัสดีแฟนคลับของเราด้วยนะครับ
อืมเอาไปย่ำค่ะพี่น้อง
เห็ดมันปูครับ
เห็ดมันปู
เอา เอาไปย่ำเอาไปผัดเอาไป
นี่
ส้มตำเห็ดส้มตำได้เบิด
เห็ดห่อห่อสมเห็ดห่อสม
ได้เบิดครับเห็ดแหนมก็ได้
เห็ดเห็ดแหนม
ได้เบิดเห็ดมันปูบ้านเฮานี่
อืม คันทะเลนคันทะเลน
เอา
โอ้
แซ่บเด้อครับนี่
อืม ผู้ใดมันกะกินเสียบเพราะว่า มันกะเก็บเก็บเก็บง่ายกว่าเห็ดปวกไก่หน่อยอยู่
เก็บง่ายแล้วเนาะ เป็นหนากลัวแข็งกลัว
อืม
ถ้ารสชาติต่างกันนี่กับเห็ดปวกไก่หน่อย
อันนี้หอม
แม่นครับรสรสชาติต่างกัน
อืม ช่วงนี้กำลังหลาย
แม่น ออกหลายครับมีทั้งสีเหลืองมีทั้งสีชมพูนะครับ
มีทั้งสีขาวด้วยนะ
สีขาวก็มี
สีส้มก็มี
อ้าว
อืม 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 ทั้งประเทศนอกมันคือบ่มีขี้ดิน
มีคือกันนั่นแหละ
บ่มีอยู่แต่ว่ามันเป็นส่วนมากมันจะเป็นป่าหญ้า
ใช่อยากหูจักว่าเป็นหยังอยากหูจักว่าเป็นหยังคือบ่มีขี้ดิน
เป็นหยัง
ส่วนมากสิเป็นใบไม้
บ่เป็นหญ้าเป็นเป็น
เป็นหญ้าเป็นใบไม้ที่ทับถมกันโดนเวลาหิมะอันฤดูหิมะตก
นะ
แม่นครับ
มันมันจะบ่มีไอ้พวกขี้ดินเขากีบเขาหยังเลยใด
แม่นบ้านเฮานี่เกิดน้ำพื้นดิน
อืม อืม
หยุมเอาหยุมเอาเลยล่ะพี่น้อง
อืมเอาก็ต้องตัดขากันยังวะ อืม หอมแหม ขนาดเก็บอยู่นี่หอม คล้ายๆเห็ดขอนอีก อืม อืม
บางท่านบ่รู้จักเห็นในป่านี่ก็ย้ำอีกรอบเด้อพี่น้องมีทั้งสีชมพูและสีขาว
บางคนก็เคยกินแต่สีชมพู
แม่น
บ่เคยเห็นสีเหลืองพุ่นว่ะพี่เสิร์ชบ่เพิ่นว่าเพิ่นเคยเห็นแต่สี
น่า
เออ
มาเก็บอ้ายมาเก็บมาเก็บมาเก็บ
ยังวะ
ซ้ำอยู่เฮือนนี่มาเร็วๆบ่อยู่อยู่บ่ไกลกันซ้ำเต็มอยู่เอากระสอบปุ๋ยมาใส่เอาก็ได้ครับ
โอ้ยใส่หยังเรากินแต่เห็ดสีแดง
นะ
อืมก็เห็ดสีขาว
โอ้ยเรามักเห็ดแดงเนาะบ่ได้เนาะ
อืม
ลืม
นี่คือจุ่มเลือกก็จุ่มได้ที่มันแน่นหนาแล้วก็ใหญ่ๆเนี่ย
แม่นหลายโพดครับหลายแห้งอีหลี
อืมนี่จ้ะล่ะอุ้ยมือนี่
โฟกัสที่เห็ดนะครับ
บ่ต้องโฟกัสความเหี่ยวย่น
เออ
ของคนมือคน
<laughs>
สะอาดสะอาด
หมกก็แซ่บเด้อพี่น้องหมกใส่ไข่ครับ
นี่
ก็ตามความชอบของแต่ละท่านเลยครับพี่น้องอยากกินหมกอยากกินแกงอยากกินผัดอยากกินยำทำเป็นส้มตำนั่งสิแล้วแต่เลยครับแซ่บทั้งหมดเมนูใดก็แซ่บเบิดว่าแต่ใส่ผงชูรส
ผัดน้ำมันหอย
แม่น
ถ้าน้ำมันหอยใส่ผงชูรสบ่
ใส่
เนี่ยหากเขาว่าน้ำมันหอยมีผงชูรสอยู่แล้ว
ผมนี่ใส่
นะขาดบ่ได้เนาะอ้ายผงนัว
ขาดว่าใดดอกพี่น้องเฮ้
เต็มเลย
อันนี้บ่ทันได้ถือว่าหนาปานใดเด้นี่พี่น้อง
โอ้ยดอกไม้ดงดอกไม้
แม่น
ดาวเรือง
ดอกไม้ป่า
ประเทศนอกเขาไม่ได้ตัดขาเลยเขาแค่ไปปัดปัดปัด
บ่
แม่งไอ้นั่นตัดนี่
ดอกเพิ่นก็ใหญ่กว่า
แม่นแข็งขากะใหญ่
นี่นี่นี่เดี๋ยวเฝ้าจับเอาอันอยู่อยู่นอกมุมกล้อง <laughs> พี่พี่น้องอยู่บ่เห็นท่าหยุมโอ้ยใบไม้บังเอาเอาเอานี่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 นี่มันเฮ้ยอีพ่อเอเล่
อืมตัดหนุ่มวิสัยวิสัยเนี่ยก็สิว่าคือบ่เอากรรไกรบ่ได้เอากรรไกรมา
แม่นครับบ่บ่ได้เตรียมเลยเรื่องกรรไกรนี่พี่น้อง
บ่ได้คิดว่าอันนี้
แม่นครับ เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นคอมเมนต์มาบอกหลายท่านอยู่แต่ก็บ่ได้เตรียมจักเทื่อนะ
บ่มัน
บ่ชินครับ
บ่ชิน
มีดถนัดกว่า
อืม
เพิ่นบ่อยู่เป็นจุ่มเนาะ
อืม
พู้น เฮ้ เหลืองอุ้ยหุยอยู่แม่พี่น้องปานทองคำแหม
อืม
ถามว่าเก็บหมดบ่
บ่
บ่ครับ
บ่ดอก
<laughs> เอาบ่เบิดครับ
หลายอยู่กำลังอันนี้เลยกำลังปลาเป็นดอกไม้ มันสิเหี่ยมือ แม่นหยังดอก กำมันเหี่ย อืม อืมดอกนี้ขาใหญ่อยู่
เอาหลังมือไปทางอื่น หยุมแหม
โอ้ยจะหล่อนมือเถิด เออ
เอ้ยอันผู้เฒ่าผู้ใด เพิ่นมันเนาะมันเก็บเนาะ
บ่มันแต่นางเขียวหมาก
นั่งลกเด็ดเอาอยู่หมดมื้อนี่ได้เป็นอู้
บ่ตำหมากม่วนกลัวแล้วว่ะ
น่ะ
เออ
อืมแม่นอยู่
เออ
เอา เอาแต่พอสมควรครับ เอาบ่เบิดดอกมันหลายโพด
บ่เบิดดอกเก็บเอว
แม่น ก็สิเอาเก็บไปพอเฮ็ดกินนี่ล่ะ
พอได้สิกินอ่างพี่น้อง
ครับ
อืม เนี่ย เอ้ยหลายหลายหลาย
อืม
เออ อิหยังอ่ะ หลายเติบล่ะ
หลายแล้วส่ำนี้ก็พอกินแล้วครับนี่
พอพอพอ
บ่ได้หาเอาไปหลายครับเอาไปพอกินครับพี่น้อง
เอาหลายโลดเขาว่ะ พอแล้วเจ็บเอวแล้ว
นั่งโดนก็ปวดหลังปวดเอวแล้วพี่น้อง แม่นแท้มีเก้าอี้น้อยมีตั่งมานั่งเก็บเอานี่เหมาะเลย
อืม อืมเด็กกลุ่มก็เกิน
แม่นจุดยากันยุงข้างๆอ้อมๆอ้อมๆกันยุงนำนี่โอ้ยเก็บได้หมดมื้อยังค่ำ
ไปพอแล้วค่ะพี่น้อง
เอ้า
พอได้กินได้อยาก อืมพอได้ไปย่ำอยู่ ไปพอกันเฮ็ดกินคลิปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่กดไลค์กดแชร์ให้สาวเจ้ย เสมอมา ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ